สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐชวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะเริ่มต้นช่วงแรกนี้กับคนทันโรคเราจะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลข่าวสารสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพพร้อมทั้งเคล็ดลับวิธีการดูแลตนเองคนในครอบครัวและคนที่คุณรักให้มีสุขภาพที่แข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรคค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะเราก็ยังมีสัญญาณเตือนภัยสุขภาพมาฝากกันด้วยมีสัญญาณแบบนี้เนี่ยจะต้องระมัดระวังภัยสุขภาพอะไรเป็นพิเศษรายละเอียดต่างๆเหล่านี้ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
หลายคนอาจชอบกินไข่ดิบ แต่รู้หรือไม่ว่าการกินไข่ดิบอาจเสี่ยงกับการเกิดความผิดปกติ หรืออันตรายถึงขั้นเกิดโรคได้ โรคและความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้จากการบริโภคไข่ดิบ คือความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนจากเชื้อแบคทีเรียซัลโมเนลลา และอาจทำให้เกิดอาหารเป็นพิษได้ เชื้อซัลโมเนลลามักพบในลำไส้ของไก่ และสามารถปนเปื้อนเปลือกไข่ได้ในระหว่างกระบวนการวางไข่ เมื่อบริโภคไข่ดิบหรือไม่สุก เชื้อแบคทีเรียสามารถเข้าสู่ร่างกายและทำให้เกิดอาการต่างๆ เช่น ท้องเสีย มีไข้ ปวดท้อง อาเจียน การติดเชื้อซัลโมเนลลานั้นสูงกว่าเมื่อเทียบกับการบริโภคไข่ที่ปรุงสุกแล้ว การบริโภคไข่ดิบอาจขัดขวางการดูดซึมสารอาหาร ซึ่งในไข่ขาวดิบมีโปรตีนที่เรียกว่าเอวิดิน ซึ่งจับกับไบโอติน ซึ่งเป็นวิตามิน บี ที่จำเป็นต่อการเผาผลาญและผลิตพลังงาน การจับตัวกันนี้สามารถลดความพร้อมการใช้งานของไบโอตินในร่างกาย ซึ่งนำไปสู่การขาดไบโอติน ไข่ปรุงอาหารทำลายเอวิดิน ทำให้ไบโอตินเข้าถึงมากขึ้นสำหรับการดูดซึม การบริโภคไข่อย่างไรให้ปลอดภัยที่สุด สำหรับการบริโภคไข่ที่ปรุงสุกจะทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีที่สุด และลดความเสี่ยงของการขาดสารอาหาร เพื่อลดความเสี่ยงที่อาจเกี่ยวข้องกับการบริโภคไข่ดิบ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดำเนินการมาตรการความปลอดภัยในหลายด้าน กินไข่อย่างไรให้ปลอดภัยมีดังนี้ สิ่งสำคัญของการกินไข่ดิบ คือต้องแน่ใจว่ามาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้ เช่น ไข่มาจากฟาร์มออร์แกนิกที่ผ่านการรับรอง และที่ระบุว่าพาสเจอไรซ์มีโอกาสน้อยที่จะปนเปื้อนเชื้อซัลโมเนลลา การจัดการและการเก็บรักษาไข่อย่างเหมาะสม ก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง ควรเก็บไข่ไว้ในตู้เย็นที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า สี่ องศาเซลเซียส เพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย การปรุงไข่ให้มีอุณหภูมิภายในที่ปลอดภัยก็มีความสำคัญ ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแนะนำให้ต้มไข่จนกว่าไข่แดงและไข่ขาวจะแข็งตัว สิ่งนี้จะทำให้มั่นใจได้ว่าเชื้อแบคทีเรียที่อาจเกิดขึ้นรวมถึงซัลโมเนลลาจะถูกทำลาย การบริโภคไข่ที่ปรุงสุกแล้วให้ประโยชน์มากกว่า การบริโภคไข่ช่วยให้ดูดซึมของสารอาหาร ทำให้ร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้นง่ายขึ้น และเพิ่มการดูดซึมของกรดอะมิโนที่จำเป็น ไข่ที่ปรุงสุกแล้วยังเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูงที่ปลอดภัยและเชื่อถือได้ โปรตีนจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อ การซ่อมแซมเนื้อเยื่อ การผลิตเอนไซม์และฮอร์โมน การบริโภคไข่ที่ปรุงสุกแล้ว แต่ละคนสามารถรับประโยชน์จากโปรตีนได้โดยไม่มีความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากไข่ดิบ
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอสพร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสอทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
ว้าว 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 ออมร้อยชิงร้อยล้านกับสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปี รีบฝากก่อน สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลุ้นรางวัลพิเศษสุดว้าว รวม หนึ่งร้อย ล้านบาท ลุ้นว้าวที่ หนึ่ง สามสิบ ล้านบาท ลุ้นว้าวที่ สอง เจ็ดสิบ ล้านบาท ว้าวกันต่อ ลุ้นรางวัลที่ หนึ่ง สิบ ล้านบาททุกงวด รับเต็มไม่เสียภาษี ฝากง่ายที่ออมสินทุกสาขาและแอป MyMo ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน ถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวที่ประสบพบเจอในชีวิตประจำวันแล้วหลายครั้งหลายหนมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมองข้ามละเลยไม่สนใจไม่ใส่ใจ แต่ที่ไหนได้เรื่องเล็กที่ว่านี้เนี่ยมีความสำคัญและส่งผลกระทบต่อชีวิตของเรามากเหลือเกิน แล้วเรื่องอะไรบ้างล่ะที่เป็นเรื่องเล็กแต่สำคัญ ติดตามรายละเอียดไปด้วยกันในช่วงเช็คอินเรื่องใกล้ตัวค่ะ
เอ่อโรคเอดส์กับลิวคีเมียค่ะเป็นโรคที่เป็นไวรัสในแมว ที่ติดต่อกันในสัตว์ตระกูลแมวเท่านั้นค่ะจะไม่ติดต่อคนนะคะแต่ว่าอาการของโรคบางโรคเช่นเอดส์อ่ะคนจะดูยากมากกว่าเพราะว่ามันจะไม่ค่อยป่วยแต่ว่าถ้าเป็นโรคไวรัสลิวคีเมียค่ะมันจะชัด แต่ว่าโรคเอดส์กับลิวคีเมียลิวคีเมียจะอายุสั้นมากกว่าและมีแนวโน้มพัฒนาไปเป็นมะเร็งแต่ว่าถ้าเป็นเอดส์อะค่ะเขาจะอยู่ได้อายุยืนกว่าคราวนี้สองโรคนี้สามารถเลี้ยงรวมกันได้ไหมไม่ไม่แนะนำค่ะควรจะแยกเลี้ยงกับ โรคตรงข้ามหมายถึงว่าเอดส์กับลิวคีเมียก็ไม่ควรเลี้ยงร่วมกันและไม่ควรเลี้ยงร่วมกับแมวปกติเพราะว่ามันติดกันได้ด้วยการกัดกันเพราะฉะนั้นไปทางกระแสเลือดไม่แนะนำให้เลี้ยงรวมกันนะคะแต่ถามว่าคนคนเลี้ยงได้ไหมคนเลี้ยงได้สัมผัสได้โดยไม่ติดข้ามสายพันธุ์นะคะเพราะฉะนั้น ใครที่มีแมวที่เป็นโรคนี้สามารถกอดจูบให้ความรักให้ความเมตตาเขาได้ปกติค่ะไม่ต้องกลัวไม่ติดคนค่ะส่วนใหญ่โรคนี้ค่ะถ้าดูภายนอกก็คือ เอ่อถ้าเป็นโรคเอดส์อะค่ะดูไม่ออกแต่ว่าถ้าอายุเยอะขึ้นหน่อยอะค่ะช่องปากเขาจะมีปัญหาก็คือมีกลิ่นปากมากกว่าปกติมีน้ำลายไหลแล้วก็เอ่อ บางตัวก็คือผอมโทรมอันนี้ในกรณีโรคเอดส์นะคะแล้วอาจจะมีต่อมน้ำเหลืองโตแต่ว่าถ้าเป็นโรคลิวคีเมียมันจะค่อนข้างชัดคือ ผอมแกรนซีด แล้วก็บางตัวก็คือเหมือนเหมือนมีโรคอื่นตามมาอาจจะเป็นโรคไวรัส เอฟ ไอ พี หรืออะไรตามมาค่ะแต่ลิวคีเมียหรือกับเอดส์อ่ะสุดท้ายอ่ะมันต้องวินิจฉัยด้วยการตรวจเลือดเท่านั้นนะคะดูภายนอกบางทีไม่ดูไม่ออก แม่หมอแนะนำนะคะไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนสมมุติคุณไปเจอแมวหนึ่งตัวไม่เคยแบบไม่เคยตรวจโรคหรืออะไรเลยสมมุติเราไปหยิบแมวมาไม่มีประวัติใดๆให้พาไปพบสัตวแพทย์ได้เลยที่ไหนก็ได้ค่ะบอกว่าคุณหมอคะช่วยตรวจโรคให้หน่อยตรวจร่างกายภายนอกกับตรวจโรคเช่นเอดส์กับลิวคีเมียรวมทั้งไวรัสไข้หัดแมวเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารซึ่งเบื้องต้นที่คลินิกของแม่หมอทำเป็นเป็นเขาเรียกว่าทำเป็นรูทีนก็คือทุกตัวที่แบบจะรับแมวเข้าบ้านนะคะเราต้องรู้ก่อนว่า ตัวที่จะเอาเข้าบ้านนะมันมีมันมีพาหะด้วยไหมมันมีโรคด้วยไหมเพราะว่าไม่งั้นนะพอเราเลี้ยงแมวอยู่แล้วที่บ้านใช่ไหมคะตัวที่เราคิดว่ามันดีๆอะค่ะมันอาจจะเป็นระเบิดเวลาก็คือเอาเชื้อไวรัสไข้หัดเอาเชื้อเอดส์ลิวคีเมียไปติดลูกเราที่ดีๆอยู่แล้วในบ้านก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าอย่าคิดว่าเอ้ยมันหน้าตาดีแล้วมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ไม่ไม่อยากให้คิดแบบนั้นอยากให้เอามาให้หมอตรวจก่อนเพื่อป้องกันอย่างน้อยก็คือรู้ว่าเป็นอะไรถ้ารู้แล้วเป็นเราจะได้จัดการต่อเช่นรักษาได้ไหมรักษาไม่ได้ทำยังไงต่ออันนี้อันนี้คือดีที่สุดสำหรับแมวแล้วก็ครอบครัวค่ะ มีหลายๆโรคที่รักษาหายขาดแต่หลายๆโรคทำให้เขาอายุยืนได้ หลายๆโรครู้แล้วอายุไม่ยืนลิวคีเมียก็บางตัวก็อายุไม่ยืนถ้าเป็นระยะที่เป็นมะเร็งหรือเนื้องอกแล้วแต่เอดส์อยู่ได้ตามอายุขัยปกติแต่อาจจะอ่อนแอบ้างแต่ถ้าเป็นไข้หัด ถ้าเป็นถ้ารักษาหายแล้วทำวัคซีนเขาก็จะอาจจะมีโอกาสติดเหมือนโควิดแต่เขาจะแข็งแรงหายเร็วรักษาได้ค่ะซึ่งคลินิกของแม่หมอก็จะมี section ที่กักโรคเอามาแล้วให้แม่หมอช่วยตรวจตรวจแล้วกัก กักโรคเสร็จแม่หมอทำวัคซีนแล้วรับกลับบ้านอันนี้คือดีที่สุดซึ่งมันเป็น process ของโครงการแมวเรารักอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้เข้าโครงการแมวเรารักก็คือเอาแมวของเรานี่แหละที่เราเก็บมาเจอมาเอามาตรวจก็ process แบบนี้ได้เหมือนกัน ต้องถามว่าอาหารของของของสัตว์เลี้ยงอ่ะในธรรมชาติมันมีอยู่แล้วค่ะเขาก็อาล่านกล่าหนูใช่ไหมคะแต่ว่ามันไม่ไม่สามารถใช้ในกิจวัตรประจำวันของคนเมืองได้มันก็จะมีผลิตเป็นอาหารเม็ด ที่ เราเลือกได้เลยค่ะตามอายุของเขาค่ะจะจะจะเกรดอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นตามอายุของเขาแล้วเรา รู้เองว่า พรีเมียมมันดีอยู่แล้วค่ะเราจ่ายไหวไหมเกรดไหนเราจ่ายได้แล้วก็แบ่งได้ค่ะหรือแม้แต่อาหารปรุงเองเช่นอกไก่ไปต้มไม่ปรุงก็กินได้ปลาไปลวกไปนึ่งก็กินได้แต่ว่าไม่ใช่ต้มแซ่บไม่ใช่แบบผัดกะเพราหรือว่าไข่ดาวอะไรเงี้ยไม่ไม่แนะนำนะคะจริงๆแล้วค่ะครั้งแรกที่เรารับแมวมาไม่ว่ารับจากเพื่อนรับจากญาติหรือข้างถนนควรจะพบสัตวแพทย์ ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็ได้ค่ะไม่ต้องหาแม่หมอก็ได้ค่ะไปพบสัตวแพทย์เพื่อตรวจโรคเหมือนที่แม่หมอบอกและขอคำแนะนำเบื้องต้นในการดูแลรักษาเช่นตรวจโรคถ้าไม่เป็นทำวัคซีนได้หรือยังหยดยากำจัดเห็บหมัดเอ่อถ่ายพยาธิคุณหมอจะให้คุณหมอวางโปรแกรมให้และสุดท้ายค่ะถ้าทำวัคซีนครบแนะนำซึ่งคนส่วนใหญ่ก็คือจะไม่นึกถึงก็คือการทำหมัน เพราะว่าการทำหมันถ้าเราไม่ทำเราไปเราปล่อยให้เขาแบบมีลูกสุดท้ายอ่ะเราเลี้ยงไม่ไหวมันจะกลายเป็นถูกทิ้งแล้วก็วงวนเวียนกลับมาเป็นแมวจรเป็นแมวถูกทำร้ายแมวข้างถนนเพราะว่าเราเลี้ยงไม่ไหวโอเคนั่นอาจจะเป็นลูกเราแต่สุดท้ายก็คือก็ทิ้งขว้าง นั่นก็กลายเป็นแมวจรเพราะฉะนั้นเรื่องการทำหมันสำคัญที่สุด สำคัญรองลงมาจากวัคซีนป้องกันโรคก็คือการทำหมันแม่แนะนำให้ฉีดยาคุมนะคะยาคุมทำให้มดลูกเป็นหนองมดลูกอักเสบและเป็นมะเร็งได้ ทำหมันดีที่สุดค่ะทำหมันฟรีก็มีเยอะค่ะกทมเขาทำให้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะไม่อยากให้เป็นข้ออ้างว่า ทำหมันที่นี่แล้วแพงทำหมันที่นั่นแล้วแพงโอ้ค่าใช้จ่ายสูงกทมกับเขาก็จะมีเพจที่รับไปทำหมันฟรีให้มีเยอะแยะค่ะอาสามีเยอะมากเพราะฉะนั้นสองอย่างนี้ทำให้ได้ก่อนนะคะไม่มีอะไรแตกต่างยกเว้นน้ำหนักเขาอาจจะเพิ่มขึ้นเร็วเราก็แค่ไปคุมอาหารแค่นั้นเองค่ะแต่พฤติกรรมนิสัยอะไรเหมือนเดิมหมดเลยค่ะและเขาเขาดีขึ้นตรงที่ว่าถ้าเป็นตัวผู้เขาจะไม่ก้าวร้าวไม่ไม่ฉี่เหม็นแต่ต้องทำก่อนห้าเดือนนะคะเขาจะไม่ฉี่พ่นไม่ฉี่สเปรย์ไม่ก้าวร้าวไม่ดุไม่อยากเที่ยวแต่สำหรับตัวเมียก็คือพอทำหมันแล้วอ่ะเขาจะลดโอกาสการเกิดเกิดมะเร็งเต้านมและจะไม่เหงาไม่ฮีทไม่ร้องครวญครางไม่สร้างความรำคาญ
ว้าว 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 ออมร้อยชิงร้อยล้านกับสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปี รีบฝากก่อน สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลุ้นรางวัลพิเศษสุดว้าว รวม หนึ่งร้อย ล้านบาท ลุ้นว้าวที่ หนึ่ง สามสิบ ล้านบาท ลุ้นว้าวที่ สอง เจ็ดสิบ ล้านบาท ว้าวกันต่อ ลุ้นรางวัลที่ หนึ่ง สิบ ล้านบาททุกงวด รับเต็มไม่เสียภาษี ฝากง่ายที่ออมสินทุกสาขาและแอป MyMo ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน ถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอสพร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสอทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวที่เราจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ พร้อมทั้งเทรนด์ของประเทศไทย และเทรนด์ของโลกใบนี้ที่คุณไม่ควรพลาด เพราะถ้าเกิดว่าพลาดไปคุยกับใครไม่รู้เรื่องแน่นอน ติดตามไปด้วยกันในช่วงข่าวรอบวันค่ะ
นางสาวสุภมาศอิสระภักดี รัฐมนตรีว่าการการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ร่วมงานประกวดแข่งขันวาดภาพ ภายใต้โครงการ Thai Youth Street Art ระดับอุดมศึกษาทั่วประเทศ ในหัวข้อ Dreams of Thailand เดินหน้าขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ตามนโยบายรัฐบาล ส่งเสริมศักยภาพเด็กและเยาวชน ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สยามสแควร์ซอยเจ็ด พร้อมกันนี้ยังได้ให้กำลังใจ นิสิตนักศึกษา หก สถาบันอุดมศึกษาที่เข้าประชันฝีมือและส่งกำลังใจถึงทีมที่ร่วมแข่งขันทั่วประเทศกว่า สี่สิบสอง มหาวิทยาลัย โดยภายหลังจากกิจกรรมการประกวดแข่งขันวาดภาพ กระทรวงอวจะนำผลงานจาก หก มหาวิทยาลัยในพื้นที่กรุงเทพมหานครมาจัดแสดงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ถึง สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สยามสแควร์ซอย เจ็ด เพื่อเผยแพร่ศักยภาพด้านศิลปะ ถ่ายทอดเป็นผลงานศิลปะภาพวาดบนพื้นที่สาธารณะที่สอดคล้องกับเรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่ของสังคมในบริบทชุมชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิดเส้นทางสู่ความสำเร็จครั้งใหญ่อีกขั้นในการเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมและสตาร์ทอัพของมหาวิทยาลัยไทยด้วยการร่วมมือกับ Let's Well Venture ภายใต้พันธกิจในการขับเคลื่อนงานวิจัยและนวัตกรรมเชิงพาณิชย์เข้าสู่ระบบนิเวศนวัตกรรมระดับโลกศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์พงษ์รักษ์ศรีบัณฑิตมงคล อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กล่าวถึงความร่วมมือในครั้งนี้ว่าสอดคล้องกับแนวทางในการขับเคลื่อนของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยมช.จะเป็นผู้นำในการทำงานกับกองทุน วี ซี ต่างประเทศเพื่อเปิดโอกาสให้นักวิจัยและสตาร์ทอัพจากมช.เข้าถึงระบบนิเวศนวัตกรรมและแหล่งทุนระดับโลกรวมถึงเครือข่ายพันธมิตรมืออาชีพระดับนานาชาติเพื่อเพิ่มโอกาสในการเร่งกระบวนการพัฒนาและผลักดันเทคโนโลยีเชิงลึกสู่เชิงพาณิชย์ในระดับสากลโดยคาดหวังว่าจะสามารถนำเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยไปสู่ระดับโลกและมีโอกาสในการเกิดสตาร์ทอัพระดับยูนิคอร์นไทยและสร้าง Impact Fund มูลค่าเศรษฐกิจและสังคมมากกว่า แปดหมื่น ล้านบาทภายในระยะเวลา สิบ ปี นางสาวสุภมาศอิสระภักดี รัฐมนตรีว่าการการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจราชการที่สำนักงานเทศบาลตำบลนาแก อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมเพื่อติดตามการดำเนินงานการขับเคลื่อนงานด้านอวสนับสนุนการพัฒนาพื้นที่ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีและติดตามการตรวจราชการในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนสองพร้อมนำนวัตกรรมโดรนเพื่อการเกษตรมอบให้กับวิทยาลัยการอาชีพนาแกไก่สายพันธุ์สีโคตรบูรณ์ปุ๋ยอินทรีย์เครื่องแปรรูปสมุนไพรให้กับผู้นำชุมชนและยังมอบถุงยางชีพให้กับประชาชนผู้ด้อยโอกาสรวมทั้งแว่นสายตาแจกจ่ายกับประชาชน โรงพยาบาลนครธนจัดงานมหกรรมสุขภาพและความงาม สองพันยี่สิบห้า To the Finest Future ก้าวสู่จุดหมายแห่งสุขภาพในอนาคตที่ดีที่สุด โดยมีเป้าหมายเพื่อมุ่งสนับสนุนให้ทุกคนหันมาใส่ใจสุขภาพเชิงป้องกัน พร้อมร่วมกิจกรรมเสวนาความรู้ด้านสุขภาพที่น่าสนใจ ไฮไลท์ของการจัดงานอัดแน่นไปด้วยกิจกรรมเพื่อสุขภาพมากมาย โดยไม่มีค่าใช้จ่าย อาทิบริการตรวจสุขภาพเฉพาะทาง และโปรแกรมสุขภาพราคาสุดพิเศษ ลดสูงสุดกว่าร้อยละเจ็ดสิบ พร้อมพบปะครอบครัวมอสปฏิภาณและเหล่าเซเลบคนดัง ที่จะมาร่วมแชร์ประสบการณ์การดูแลสุขภาพ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ เซ็นทรัลพระรามสอง ลานลิฟต์แก้วชั้นหนึ่ง
วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือสมเด็จพระบรมราชาที่สี่ หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ปี มูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และวัดอินทรารามวรวิหาร บางยี่เรือใต้ เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ได้จัดพิธีพุทธมังคลาภิเษกพระพุทธรูปฉลองพระองค์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ขนาด เก้า นิ้วจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด องค์ และขนาด ห้า นิ้วจำนวน หนึ่งร้อยแปด องค์ และเหรียญพระพุทธรูปฉลองพระองค์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ด้านหน้าและด้านหลัง พระบรมรูปทรงม้า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ณ พระอุโบสถหลังเก่า วัดอินทารามวรวิหาร โดยมีพระพรหมวัชรเมธีเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พลเรือเอกสุชาติธรรมพิทักษ์เวช ที่ปรึกษาพิเศษกองทัพเรือเป็นประธานฝ่ายฆราวาส โอกาสนี้พระราชภาวนาวชิราจารย์ หรือหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ อติสักโข เจ้าอาวาสวัดประดู่ พระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม พระครูวิโรจน์เมธาภรณ์ หลวงพ่อคี เจ้าอาวาสวัดปากน้ำพังราช จังหวัดระยอง พระครูวิสิทธธรรมโสพล หลวงพ่อสง่าติขะวีโร เจ้าอาวาสวัดเขาไม้แดง จังหวัดชลบุรี หลวงพ่อโสสิริธรรมโม เจ้าอาวาสวัดสันติธรรมคีรี เขาหินโค้ง จังหวัดจันทบุรี ร่วมประกอบพิธี โดยมีพลเรือเอกวศินทร์สาริกาภูติ ประธานกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และพลเรือเอกประพฤติพรอักษรมัตรองประธานกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชร่วมงานด้วย
ซ่อมปรับปรุงพระพุทธรูปเก่าสมัยอยุธยาตอนปลายกับสมัยรัฐ สมัยธนบุรีและสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เหมือนกับว่าให้เราช่วยงานนี้มันก็เลยมีงานสองงาน งานหนึ่งสร้างศูนย์เรียนรู้คือประวัติศาสตร์ของชาติไทย รวมทั้ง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 โลกด้วย แล้วก็งานบูรณะ พระพุทธรูปสมัยโบราณ งานสองอันนี้ถ้ารวมกันก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เราก็ต้องหาเงินมานะจะไปแบมือขอเข้าไม่ได้ก็ต้องมีการแลกเปลี่ยน ก็สร้าง ถึงเนี่ยที่วันนี้ แล้ว พอมา บูรณะปรับปรุง พระอุโบสถเก่าสมัยเจ้าตากท่านมานั่งปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ มีพระอยู่ทั้งหมดตั้งสามสิบสององค์ ยี่สิบแปดองค์เป็นพระพุทธเจ้าในคติธรรมของอยุธยาตอนปลาย นะเราก็มาพบมีพระรูปองค์หนึ่งก็ใหญ่พอสมควร จารึกว่าเป็นพระพุทธรูปฉลองพระองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นการยืนยันว่า กษัตริย์ไทยหลายๆพระองค์ สร้างพระพุทธรูปฉลองพระองค์อยู่มีจริงแต่เห็นที่นี่นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ได้เห็นอะไรดีๆแปลกๆนะ ก็ถือว่า เราจึง หล่อพระพุทธรูปฉลองพระองค์จำลอง แล้วก็ทำเหรียญ พระรูปฉลองพระองค์ด้านหน้าเป็นพระพุทธรูปฉลองพระองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินราชด้านหลังเป็นรูปเจ้าตากขี่ม้าชูดาบเหมือนกับที่วงเวียนใหญ่ สิ่งอันนี้คือตอบแทนผู้ที่มา บริจาคเงินมาช่วยเรา บูรณะปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปและสร้างศูนย์เรียนรู้ ใครมาทำบุญนี่ก็ได้เงินของท่านก็มาสร้างอาคารนี่ไม่ได้เข้ากระเป๋าใครคนใดคนหนึ่ง เป็นการพัฒนาชาติศาสนาพระกษัตริย์ของเรา ให้เหมือนเดิม สวยเหมือนเดิมที่เขาที่เกิดมาในครั้งนั้นในขณะเดียวก็ก็ให้รู้ว่าคนไทยมาจากไหนถึงมาอยู่ที่นี่
ในการบูรณะพระพุทธรูปเนี่ยเป็นเรื่องของมูลนิธิและมูลนิธิเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของค่าใช้จ่าย ส่วนพระอุโบสถที่งดงามอย่างนี้นะครับอธิบดีกรมศิลปากรท่านปัจจุบันท่านเป็นประธานในการบูรณะใช้งบประมาณไปแล้ว สิบสี่ล้านเจ็ดนะครับงั้นโครงการทั้ง สองโครงการนะครับรวมทั้งทั้งของ กรมศิลปากรเนี่ยใช้เงินทั้งหมดประมาณเจ็ดสิบล้านนะครับงั้นขณะนี้เราขาดเงินอีกยี่สิบล้านในการดำเนินการเพื่อเพื่อให้งานเฉลิมฉลอง การจัดจัดบูรณะครั้งนี้นะครับ สถานที่นี้จะได้เป็นสถานที่เพื่อให้ลูกหลานได้มากราบไหว้พระพุทธรูปนะครับที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสร้างเอาไว้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบ ครับ
สำหรับเหรียญพระพุทธรูปฉลองพระองค์ได้รับความเมตตาจากพระราชวัชรธรรมโสพลหรือหลวงปู่ศิลาสิริจันโทพระเกจิจากจังหวัดกาฬสินธุ์อธิษฐานจิตณธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้ผู้ที่สนใจร่วมเช่าบูชาและทำบุญสมทบทุนบูรณปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปภายในพระอุโบสถหลังเก่าและโครงการจัดทำศูนย์การเรียนรู้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ที่ ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า แปด สอง สี่ สอง ห้า ชื่อบัญชีมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าว ซึ่งเรามีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที วันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ